สวัสดีค่ะมารีวิวกันต่อ ส่งมาจาก FC เจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่ส่งมาถุงเล็กๆแค่นี้ค่ะถุงเล็กๆนิดเดียวกำมิดเลยนะคะ5เท่าไหร่5เหรียญ2 3 10เหรียญค่ะ ส่งมา10เหรียญได้ 2,550 บาท ใช่ 2,550 บาทนะคะส่งมาทั้งสิ้นค่ะจาก FC ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ10เหรียญ รับเงินไป 2,550 บาทนะคะมาดูกันว่าทำไม10เหรียญทำไมได้ 2,500 เนี่ยค่ะเหรียญบาทตังทอนธรรมดาเลยเห็นไหมคะ ไม่ได้เหรียญแปลกเหรียญหายากอะไรเลยนะคะที่ของป้านาถนะคะสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญสตังทอนที่ป้านาถบอกเสมอเลยว่ารับตังทอนมาดูเพียงพศจริงๆค่ะดูเพียงพศส่งขายได้นะคะนี่เหรียญ1บาท เขาเขียนมาว่าสั้น2ยาว1อันนี้สั้นอันนี้สั้นอันนี้ยาวปะ อันนี้ยาว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคได้อยู่ นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่โอเคได้อยู่ อันนี้สั้น2 1บาท29นะคะดูเพียงพศเท่านั้นเองเนี่ย3เหรียญนี้ได้800บาท เนี่ยค่ะ3เหรียญนี้ได้800บาททำไมถึง800ใช่ไหมคะ ช่อฟ้ายาวไม่สวยเลยนะคะไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรมาแล้วไม่ว่ากันป้านาถไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ อย่างน้อยป้านาถก็ขายราคาต้นทุนก็ได้ ถ้าขายไม่ได้จริงๆป้านาถก็ให้ราคาต้นทุนเขา อันนั้นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาตรงที่ว่า หาเหรียญส่งให้ป้านาถได้แค่นั้นแหละ นะคะเนี่ยค่ะ1บาท2529เห็นไหมคะดูที่พศอย่างเดียวเลยเนี่ยมา2529ชัดๆ1บาท2529ดูเพียงพศเท่านั้น ช่อฟ้าสั้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดูชัดๆนะคะ2เหรียญ เหรียญนี้คือช่อฟ้าสั้นเนี่ยค่ะพศเดียวกันค่ะ1บาทนะคะ1บาท2529ช่อฟ้าสั้น1บาท2529ช่อฟ้ายาว ขออภัยค่ะ เหรียญนี้ค่ะช่อฟ้ายาวเนี่ยดูตรงนี้ช่อฟ้ายาวไม่ค่อยสวยนะคะบอกเลยคนที่ส่งมาเหรียญนี้ไม่สวยนะแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันค่ะ มาแล้วเนาะอย่าไปเรื่องเยอะเขาบอกซื้อง่ายขายคล่องเราซื้อง่ายๆเราจะได้ขายออกคล่องๆค่ะนี่นะคะ1บาท2529ตรงนี้ค่ะช่อฟ้ายาว500บาท ถ้าสภาพนี้ขออนุญาตให้400นะคะ ตรงนี้ค่ะ1 บาท2529ช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้าสั้นราคารับซื้อคือ150 บาท2เหรียญก็คือ300ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ500 บาทค่ะ1เหรียญ500 300บวก500เนี่ยค่ะ ได้800นะคะ3เหรียญน่ะ3 บาทอะ เหรียญบาท3เหรียญนะขายได้800 บาท ไม่ต้องดูอะไรเลยของป้านาถนะคะดูพศจริงๆดูแค่พศ ไม่ต้องตรงว่าชฎาตรงอันนั้นชฎาตรงอันนี้ต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนั้นตัวนี้ไม่ต้อง นะคะไม่ต้องทั้งหมดดูแค่พศเท่านั้น2529ค่ะ1 บาท1 บาท2529ส่งขายได้เลยรับซื้อเหรียญละ อันนี้150อันนี้500นะคะช่อฟ้าสั้น150ช่อฟ้ายาว500ค่ะรับจริงห้ามโอนตังนะคะห้ามโอนตังให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณี ถ้าใครเขาบอกให้โอนตังนั่นเลยมิจฉาชีพชัวร์นะคะการซื้อขายไม่มีการโอนตังค่ะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ อันนี้ได้800แล้วว่าทำไมถึง 1,750 2,000 รวมทั้งสิ้น 2,500 อันนี้จะเป็น1 บาท5 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทเหรียญ5 บาทสตังทอนดูเพียงพศจริงๆค่ะ2546 5 บาท2546รับซื้อเหรียญละ250 บาท ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเหรียญ5 บาทรับตังทอนมา เยอะเสียสละเสียเวลาดูพลิกดูพศนิดนึงนะคะดูเพียงพศเท่านั้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ2546รับซื้อเหรียญละ250 บาทใช่ไหมคะ5 บาทถ้าท่านซื้อของไปท่านไม่รู้พศใช่ไหมท่านก็ใช้ไปในราคาเหรียญละ5 บาทแต่พอมารู้ทีหลังนะสมมุตินะถ้าเรามารู้ทีหลังว่าอุ๊ยที่เราใช้ไปเป็นพศที่หายากที่เป็นตัวแพงที่เขารับซื้อกันนี่แล้วเราก็จะมาเสียดายเนาะ นี่แหละก่อนใช้ไปขอดูสักนิดนึงดูเพียงพศเนี่ย46ทั้งหมดเลย2546 250แล้วมีเด็ดกว่านี้อีกนะมีปี2540อันนั้นอ่ะ 3,000 บาทเลยเหมือนกันทุกอย่างอย่างนี้เลยนะคะดูแต่เพียงตรงพศเขาจะเขียน2540อันนั้นได้ถึง 3,000 บาทค่ะ2540อันนี้2546 2546 1 2 3 4 5 6 7 7เหรียญเดี๋ยวคูณดูก่อน7เหรียญคูณ250 7คูณ250เท่ากับ 1,700 มองไม่เห็น 1,750 บาท 1,750 บาทบวก800 1,750 บวก800 2,550 บาท เหรียญมีแค่นี้เองนะคะ แค่นี้เลยจริงๆ ได้ 2,550 มีมาเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 38 บาท ค่ะ ส่งมา38 บาท รับไปเลย 2,550 เนี่ย รวม38ไม่ละ1 10 20 30 5 บาท 3 บาท 38 บาท ค่ะ เหรียญ5 บาทปี46และเหรียญ1 บาทปี29ส่งมารวมทั้งสิ้น ลืมไปแล้ว38 บาท รับไป 2,550 บาท 2,550 บาทค่ะ1 บาทช่อฟ้า สั้น2 เหรียญนะคะเหรียญละ150ก็เป็น300ช่อฟ้ายาว1 เหรียญเป็น500 บาท ก็รวมเป็น800เหรียญ5 บาทปี46 7 เหรียญ คูณ250ได้ 1,750 บาท เพราะฉะนั้นรวมจึงได้เป็น 2,550 เห็นไหมคะ ดูพศเท่านั้นเองค่ะอย่าใช้ไปนะถ้าพลาดใช้ไปเสียดายมากเลยเนาะเนี่ยค่ะส่งขายได้ ท่านไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยท่านไม่ได้ไปซื้อมาให้แพงนะคะไม่ต้องดูจากที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันถ้า จะเจอก็เจอเองค่ะไม่ต้องไปหรือ ท่านที่ทำอะไรทำตู้หยอดเหรียญ นั่นแหละมีโอกาส ค่ะ